ครับ นี่เป็นเนื้อพรายกุมาร จะอยู่ในรายการเซอร์ไพรส์ รายการลุ้นเซอร์ไพรส์ นี่คือเนื้อพรายกุมารขุนแผนทั้งหมดนะครับ โดยการเป็นพรายกุมารจริงๆ นะครับ นี่ กระดูกเถ้าเผานะฮะ เผาผีนะครับ ของอาจารย์น็อตวัดตึกหิรัญราชนะครับ อันนี้นะครับ ของแรงใส่เยอะนะครับ เจ้าสัว 8 รอบมีให้ลุ้นเนื้อพรายกุมารด้วยนะครับ อันนี้ทำต่างหากนะครับ ทำเป็นเนื้อพรายกุมารต่างหาก นี่มวลสารพรายชมพูนะครับ มีหมดนะครับ ใส่ให้แน่นๆ เลย ใส่ให้แน่นๆ นี่ฮะ ดูครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปเป็นชิ้นเล็กๆ ฝังนะครับ ไปครับ ทุกคนติดตามให้ดีนะครับ เนื้อนี้สุดยอดครับ เอาใจสำหรับคนชอบสายพรายโดยตรงนะครับ พุทธคุณพระใหม่ก้าวหน้าครับ สายพรายก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ นะ สุดเต็มเหมือนกันนะครับ สายนี้ผมก็ชื่นชอบสุดๆ นะ ให้ท่านพ่อท่านแม่เขาได้มาร่วมบุญกัน นี่ ผงพรายชมพู สุดยอด ติดตามครับทุกคน